สวัสดีครับมาแพ็คของ
อยู่อัน
เป็นงานบวงสรวงนะครับ
อยู่อยู่บ้านอยู่ชุดเก็บที่เขาเอาบ้านเรือนไทยให้แต่ป้าถอนนะเขาอยู่
พบกับช่องเปิ้ลตำระเบิดนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นี่
โซนทางบ้านลุงพล ตะค่อยนะ
YouTube กำลังขันแข่งกันเลยนะครับ
อยู่โซนอัน
ช่วยกันแพ็คของ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แพ็คของพรุ่งนี้นะครับ งานบวงสรวง นะครับ
เบอร์โทรป้าถอนบอก
ที่กกอกหน้าบ้านลุงพลนะครับ
ข้อยก็บริจำขนาดเบอร์โทรเจ้าของยังบ่จำ
อืม ไปยิงก็ไปยิงนะผมอ่ะ
เอาอีหลี
อืม
ไม่ได้ว่าเล่น
พี่อุ้มน้อยกำลังไลฟ์สดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เปิ้ลตำระเบิดด้วยนะครับ
อ๋อน้อย
นี่ นี่เปิ้ลนะครับ
เร็ว
เปิ้ลขายตำมะละกอเสร็จแล้วก็มาช่วยกันแพ็คของงาน
ตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่
บวงสรวงนะครับ
ตอนนี้ก็ไลฟ์สดช่องหนูนาแล้วก็ช่องบูมน้อย
บวงสรวงพระแม่สารพีนะครับ นี่
แล้วก็ช่องอะไร
พรุ่งนี้จะมีงานบวงสรวงนะครับ
หาลูกเก่งจังเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เปิ้ลช่องเปิ้ลตำตำระเบิดด้วยนะครับ
เอาให้หมด
ถ้าโอนแล้ว ตอนนี้อยู่ไหนกันครับเนี่ย
นะครับ พบกับพี่โจสตินทเวล
อ่า
น่าได้หยอกนะ
แล้วหลังจากนั้นที่จะมา
มาพบกับพี่โจนะครับอันนี้ป้าจำลองนะครับ อันนี้ป้าจำลองนะครับ
เพราะว่าที่นี่มีบวงสรวงด้วย มันเป็นสิริของเราด้วย ครับ
นี่ครับ
จริงๆคนคนที่จะมาเพราะว่า
เอาตีนมาให้
เนาะ เหมือนแสดงสปิริตอ่ะ
ของมันโดย
อ่าใช่เพราะว่ามันงานช้างเกินไปแล้ว
มาพบกันต่อนะครับ ครับมาดูการแพ็คของ
เพราะที่นี่มันก็มีงานบวงสรวงด้วย
แพ็คของโรงทานบวงสรวง
ใช่
นะครับ
ว่าจะกินบักตวย
ก็ต้องมาดิเพราะผมบอกไปแล้วว่าคุณคนที่จะมาเพราะว่า
นี่ครับ กำลังแข่งกันเลย
มันเหมือนกับการให้เกียรติกันแล้วก็มา
โอ้ยยังยังแซ่บอยู่เนาะอันตำนี่ก็ได้
มีพี่นุนานะครับ
อะไรเงี้ยไหนๆมันก็มาตรงนั้นแล้ว
มีพี่หมวย มีพี่
ก็มี ลุงพลด้วยอะไรด้วย
บุ้มน้อยร้อยเอ็ดนะครับ นี่ มีพี่โจสุนิทเวลนะครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้ไปเพราะ
ฝากติดตามกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเปิ้ลตำระเบิดด้วยนะครับ นี่ พี่พี่ YouTube ทั้งหลายนะครับ
รอบแรกนะมันแบบสีสันมันเนาะ แดงวันนี้เนาะอันนี้เอาไปเซ
นี่ครับ
เอาเลือดใส่เลยมัน
เอาไป
กำลังการแข่ง
บางหวาน
เซเย็นเด้
กันเลย
เอาไปเซเย็นแล้วเด้
พรุ่งนี้จะมีงานบวงสรวงนะครับ
ตกลงเจ้าจะมัดถุงหรือเทไหม
ทั้งกินทั้งมัด ทั้งกินทั้งมัดนี่ของค่อยเด้อ
ไม่ได้ผลงาน
นี่ครับ มาดูฝั่งนี้กันนะ
ว่าจำลองเหรอ เฮ้ยเนาะเจ้า
นะครับ
เจ้าอันนี่จะนับบอลไหน
มีพี่น้อยมีพี่หมวย
ไม่ยั้งเขา
มีพี่
เขาใส่ให้มาข้อกระมัดอย่างเดียว
หนูนาด้วยนะครับ
บ่แม่นต้องนับน้ำอ่ะเขาเอสิบอันนึงสิแม่
ไปปั่น
เดี๋ยวนี่
สายปั่น
ผัวเจ้านี่
สายปั่น
จะมีเรื่องกับค่อยแล้วเด้อ
สายปั่น สายปั่น ไป สายปั่นแล้วจะอยู่ด้วยกันอีกยาว
เฮ้ย จีจี้อยู่ไหนมูนี่บ่เห็นมาเนาะ
นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีป้าจำลอง มี
เจ้าได้เบิ่งอยู่บ่คลิปอันนั้น
เปิ้ลตันระเบิดนะครับแล้วก็มี
ดูนะ ดูนะ
เพื่อนนะครับ
ดูนะเจ้าได้เบิ่งอยู่บ่อันคลิปลาวนะ
มาแพ็คของงาน บวงสรวงนะครับ จะเป็นโรงทานด้วยนะครับ มาเป็นโรงทาน
นะ
บวงสรวงนะครับ
อ๋อไลฟ์สดอยู่เหรอ
นี่ครับ ไม่ไม่ไม่ครับไม่ <laughs> ยังไลฟ์ไม่ได้
ไม่ผมผมกล่าวว่าจะให้คุณอ่ะไปเอาไปหมกไหมไปยาย
<laughs> เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ
ยายจำลองเขาเออในหมกเนาะ
หนูน่ะ
ครับ
เอาไปหมกเออเนาะ
ไลฟ์สดยังไม่ได้หรอกโจ
บอกกินอะไร
ก็ไปหาใบตองมาสิแล้วก็มาใส่ตรงนี้ไง
เบียร์
นะครับ
โอ้ของหนูมีคน
พี่โจสนิทเวลนะครับ
แค่สามร้อยเอง
มีพี่หมวยมีพี่โจมี
ไม่ต้องล้าง
พี่หนูนา มีพี่บูมน้อยนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องประจำระเบิดด้วยนะครับ
อันนี้ยังไม่หมดนะพี่น้อง
นี่
เอา
นะครับอันนี้บอท่านในเบิร์ดได้พี่น้องครับ
นี่ครับ ขนมมีตั้งเยอะนะครับ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ วันนี้
ไม่ทัน
นี่ ใครอยากจะมาช่วยก็มาช่วยได้นะครับ ที่เถียงนาบูมน้อยร้อยเอ็ด
ใส่นี่เลย
นี่นะครับ
เอานี่แก้วใครอ่ะ
นี่
หนูยังไม่ได้กินอะไรเลย
มีที่ YouTube ก็กำลังขันแข่งกันเลยนะครับ
อ๋อ
เอาหนูใส่อยู่
นี่ก็มีมีผมมีมีพี่บูมน้อยนะครับ
โอ้ถ้างั้นเดินมาเยี่ยวข้างหลังไม่ได้แล้วเพราะหมู่บ้านเขาเยอะ
ใช่
โอ้เมื่อกี้ไปไม่หัวคนมองเต็มไม่เชื่อ แล้วไปอย่างนี้ด้วยตาย
นี่ครับ
พี่เล็ก
กำลังขันแข่งกันแล้วนะครับ
โอ้คนมองไม่ไม่ไปแล้วเนี่ยคนนั้นก็มองมาปุ๊บโอ้โหแล้วผมเวลาที่นั้นมันจะสายแบบ
น่าเกลียดเนาะ
โอ้ยมาแล้ว
พูดให้ไทยสะโอน
ทำไมทำไมคนเขามองมาจังวะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อีแม่ เช็ดชุบเถื่อนะนะควันเช็ดตานี่
พ้นพ้นเกือบมันอีกข้างนึงเด้ ยกกระเป๋ากระตากระบุ๋งกระติ่งอันนึงเห็นรู้ อันเด โอ้หาดอีแล้วเกือบนะ
ทุกเล็ก อย่า
อร่อยนะ
ป่าเผานี่
ป่าทุกวันนี้ต้องซื้อเกิบเพื่อป่าน
เช็ดปากด้วย
ครับ
เช็ดดีๆเช็ดมือด้วยลูก
นี่อะไรทำไมมัน
กระดาษ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้
กระดาษ
เปียก
ช่องเปิ้ลตะระเบิด
เช็ดชู่เปียก
ไงลูกไม่เคย
นะครับ
ไง
ใช้ทิชชู่เปียกเหรอ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เคยใช้แต่เช็ดชู่แห้ง
ก็เช็ดให้มันสะอาดสิลูก
เช็ดเร็วอย่าดื้อเด้อ
เช็ดมือด้วยเช็ดปากด้วย
เช็ดมือ
เช็ดมือด้วย เก่งมาก
โอ้ ยพี่นุนามาฆ่ากันจะเปล่าเนี่ย
ก็ต่อท่อมานี่เลย
อะไรเหรอ
ต่อท่อมานี่นะพี่โจนะ ต่อท่อด้วย เขาต่อท่อมานี่เลยจะไม่ต้องไปเยี่ยมบ่อยๆเอาพี่นั่งดิ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออก
แล้วแก้วพี่อยู่ไหน
นะครับผมก็
แก้วไม่ได้
นี่ครับ อยู่กับพี่โจอมรินทร์นะครับ มีพี่โจ
พี่ยันใจไป
ชนิสเวลด้วยนะครับ
เดี๋ยวบุญน้อยจะอ่านรายชื่อลงทานนะครับบุญน้อยจะอ่านรายชื่อบ่เป็นลงทานบุญน้อยจะอ่านรายชื่อคนที่มาร่วมซื้อขนม
เอาแก้วนี้พี่โจ อันนี้แก้วใหม่
ฝากกดไลค์กดติดตามให้เปิ้ลตะระเบิดด้วยนะครับ
ใหม่จุลบุระข้าง
นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้บุญน้อยจะเริ่มแจกเที่ยงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้บุญน้อยจะไปซื้อขนมมาอีก
ไปนู่นสามแก้วเนาะ หนูต้องเช็คเพราะแก้วหนูหายวันละสองสามแก้ว
บุญน้อยขอเป็นโรงทานขนมดีกว่าพี่น้องมันจังบ่ได้หิวทานเนาะพี่น้องเนาะ
พรุ่งนี้จะมีโรงทาน
อันนี้ดา วันนี้ดาวมาใหม่นะนี่
บวงสรวงนะครับ
นะ โอเค
นี่ขนมมีตั้งเยอะนะครับนู่น
เปิดเพนชายก็จะไม่เขาเป็นเจ้าของหมูกระทะ
ใครอยากมาช่วยก็มานะ
สวัสดีพี่ออรี่หนึ่งห้าเก้านะครับผม
เปิดเพนชายแล้วก็ไปช่วยเพนชายเหมือนกับผมย้ำซ้ำทอดเพนชายต่างๆ
อันนี้มาแล้วสามร้อยบาทนะครับ พี่ออรี่หนึ่งห้าเก้านะครับ
นี่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้เพื่อนตำระเบิดด้วยนะครับ
เจ้าของเพนชายก็ต้องไป
พี่ออรี่หนึ่งห้าเก้านะครับมาแล้วนะครับ
ไปไปกี่วันพี่หมวย
ผมมาสองเดือนเลย
ไอ้ไลฟ์สดเหรอเนี่ย
ไม่ไม่ไลฟ์ยังไลฟ์ไม่ได้
อ๋อ
นะครับสาธุบุญกับ
เพิ่งทำ
โรงทานทุกท่านตอนนี้
แล้วก็มา
หนูนานี่เฝ้าไฟ
บุญบทเปิดร้านไหนก็ได้พี่น้องครับผมเพราะว่า
อยากทิ้งนำเนี่ย
มันทันอยู่นะครับพรุ่งนี้บุญน้อยจะแจกเที่ยงมันมันทันอยู่มันทันอยู่พี่น้อง
ไม่ไม่ใช่หรอก ถึง
พี่ออรี่นะครับมาแล้ว
เอาจริง
พี่ออรี่นะคะ พี่ออรี่สามร้อยบาทจะมาแล้วสามร้อยบาทครับ
จริงเด้ ถ้าบูมไม่อยู่นี่มันเหมือนมันเหมือน
บูมน้อยขอเป็นขนมดีกว่าพี่น้องครับผมเพราะว่าบูมน้อยไม่อยากทำหลายโรงทานเอาแบบเป็นโรงทานเดียวแต่ว่าให้มันแจกได้เยอะๆนะพี่น้องถ้าหลายโรงทาน
ยังไงเงียบ
เอา
มันก็เฉลี่ยกันไปนะครับ
อันนั้นทำอะไรครับนั่นไล่ยุงหรือไล่คนนะครับนั่นน่ะ
อัพไป
ควันมากเลยเยอะมากเลยอ่ะ
พี่ออรี่มาแล้วสามร้อยบาทนะครับสาธุบุญด้วยนะครับ
ไล่คนหรือไล่ยุงน้องยิน
นะครับ ขออนุญาตตอบไลน์ไปด้วยนะครับพี่น้องครับ
ดูดูพี่หนูนานี่ไล่คนหรือไล่ยุงนั่นน่ะโอ้ดูควันดิ
ขออนุญาตตอบไลน์ไปด้วยนะครับ
ฆ่าคน
ตายตายวันเนี้ย
เอามาฆ่าคนบอกว่า
จะแจกขนมไม่อย่างมันมีทั้งขนมปี๊บขนมเล่ขนมแบบว่าขนมหลายอย่างนะครับตอนนี้พี่นุนากำลังกำลังอูดคนนะครับผมว่าเป็นอูดยุ่งพี่น้องอูดคนนะพี่น้องครับผม
โอ้ยแมนบอลบันเนี่ยเออ เยี่ยมาดอกทีไรก็บอกกันดีๆนะ ทีไรก็บอกดีๆนะบุ๋มน้อย
ตอนนี้พี่โจก็กำลังโดน
ว่าว่า
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเปิ้ลระเบิดด้วยนะครับ
ว่าจะไล่คนก็บอกดีๆสิไปดอกที่ไม่เห็นสี่ซะ
กันสิไล่พี่โจก็บอกเล่าดีๆแล้วว่ะ
เออกูจะไปดอกกินเฮดสี่ซะมัน
สำหรับคลิปนี้ผมขอลงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยประเด็นจิการอะไรพี่โจเนาะบัดนี้ ไม่พี่โจ เมื่อวานก็อย่างนี้แหละพี่